แปด สิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับพระนางซูสีไทเฮา หนึ่ง บิดาเลี้ยงดูพระนางเทียบเท่าลูกชาย ทำให้ทรงมีความมั่นใจและกล้าหาญมากกว่าผู้หญิงทั่วไปค่ะ สอง การที่ทรงอ่านออกเขียนได้ทำให้สามารถช่วยเหลือราชกิจของพระสวามีได้ และได้ฝึกบริหารราชการแผ่นดินค่ะ สาม หลังพระโอรสของพระนางได้เป็นฮ่องเต้ พระนางได้ยึดอำนาจจากองคมนตรี และว่าราชการแทนพระโอรสอยู่หลังม่านค่ะ สี่ จักรพรรดิถงจื้อพระโอรสของพระนางเมื่อโตขึ้นมักหนีออกจากวังไปสถานนางโลม และในที่สุดก็สวรรคตตั้งแต่ยังหนุ่มด้วยโรคซิฟิลิสค่ะ ห้า ซูสีไทเฮาเลือกหลานของตนให้เป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ โดยทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทนจนฮ่องเต้มีอายุ สิบแปด ปีค่ะ หก จักรพรรดิกวางซุยมีแนวคิดจะปฏิรูปประเทศตามชาติตะวันตก ซึ่งขัดกับซูสีไทเฮา พระนางจึงก่อรัฐประหารและจับพระองค์ไปขังไว้ค่ะ เจ็ด ก่อนซูสีไทเฮาจะสวรรคตด้วยโรคชรา ทรงสั่งให้ขันทีวางยาจักรพรรดิจนสวรรคตค่ะ แปด ในช่วงปฏิวัติสุสานของพระนางถูกทหารบุกยึดเอาของมีค่าไปจนหมด อีกทั้งยังนำไข่มุกเม็ดโตในพระโอษฐ์ไปมอบให้นายพลเจียงไคเชกด้วยค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ในคลิปเต็มตามลิงก์ด้านล่างนะคะ